ปวดหัวเข่าข้างซ้าย
ครับ
ซึ่งเวลาเดินแล้วปวดมากๆ
อืม ครับ
เวลาเดินธรรมดาก็ยังพอทนแต่เวลาขึ้นบันไดหรือลงบันไดเนี่ย
ครับครับ อืมๆ
มันปวดทรมาน
ครับผม
แล้วก็ตาข้างซ้าย
ครับ
คือหมอบอกว่าจอประสาทตามันเสื่อม
ครับ
และเวลานี้มันรักษาไม่ได้แล้ว
อืม ๆครับผม
ก็ฉีดยาเข้าไปในดวงตาเนี่ยเข้าไปในวุ้นลูกตาเนี่ย
ครับ ครับ
เกือบทุกเดือน สองเดือนเข็ม สองเดือนเข็ม
ๆ ครับผม
ก็เพื่อให้มันพยายามประคับประคองไม่ให้มันลาม
อืม
เพราะถ้าลามเราอาจจะตาบอดได้
ครับผม ครับผม
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายเนาะขอให้อุด
ข้างขวาปกติ
อุดเลย ให้อุด ให้เนื้อเยื่องอกขึ้นมาอุด อุดจอประสาทตาที่ทะลุสองรู และให้ตาดีตาซ้ายดีตาขวาดี ด้วยกำลังฤทธิ์ของพระเจ้า
เออโล่งดิ ต้องบอกว่าแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคน ถ้าหากว่าเรามีบุญจริง เราจะไม่ถึงแก่ อะโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ มันจะไม่ลามไปร้ายแรง
ครับ
เราก็จะพบเจอ
ครับ
แล้วก็พอมาเจอกับท่านอาจารย์ อาจารย์วิให้ความเมตตารักษาให้ ต้องยอมรับนะครับว่าผมดีขึ้นครับ
ใครๆก็เรียนได้ เรียนง่ายปฏิบัติตามได้เห็นผลเปลี่ยนแปลงทันทีในการเรียนครั้งแรก เปิดจักระทั้งเจ็ดได้รวดเร็วโดยพลังชั้นสูงที่ท่านอาจารย์ดรวรรณวิไลกันเพชรเชื่อมให้